สวัสดีครับพี่น้องทุกคนพี่น้องปองปกปองปายสุขุสุคนครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้อง เช้านี้จวดกาแฟสะเดิดกันก่อนนะครับ เยี่ยม ก่อนอื่นครับแนะนำนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ กาแฟสะเดิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งกล่องมีอยู่สิบห้าซองสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดแล้วก็ปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ ปลาอำนาจเจรพันธ์ แซ่บจริงๆครับรสชาติไม่ต้องห่วงครับพี่น้องความอร่อย สุดยอดนะครับดื่ม ต้มยำทำแกงนะครับกับ กาแฟสะเดิด ดื่มและสุขภาพดีนะครับ ครับเช่นเคยครับวันนี้ครับก็ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ให้พี่น้อง ได้รับชม ประจำ วันนะครับพบกัน ทุกวันนะครับแปด นาฬิกาถึงเก้านาฬิกานะครับเป็นไต้ปนไม่ใช่ฮะเป็นต้นไปนะครับ ครับ สำหรับเช้านี้นะครับบรรยากาศทั่วไปก็ยังมีฝนตก อยู่นะครับ แล้วก็ ยังมีพายุฝนนะครับ การทำนา ทำไร่ทำสวนก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้ฝนดี นะครับฝนดีตั้งแต่หัวปี บางคนก็ดำนาบางคนก็หว่านเอานะครับ ขออนุญาตกินไปด้วยพูดไปด้วยครับมันจะได้หมดแก้วนะครับคือเป็นแก้วสะเดิดนะครับ ฝน ตก นะครับทางอีสานแล้วก็ ทางภาคตะวันออกก็มีฝนเช่นกันนะครับ ฝนสำหรับวันนี้ก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ว่าเกินครึ่งนะครับมีฝนตกแน่นอนนะครับ พืชผักธัญญา สวยงามครับผักมีสีใบ โอ้ พอหน้าฝนมานี่ปลาก็เยอะแนวกินบืดบ่อยากครับพี่น้องของอยู่ของกินเนาะ เราก็ดีใจล่ำกับจากมาแตะไสนะครับพี่น้องเพราะมีน้ำปุ๊บก็มีปลาลดนะครับ น้ำลดมดกินปลานะครับน้ำขึ้นมาคนกินปลานะครับนี่คนหากินครับ กินอยู่ตลอดบางคนโอ้มันมันครับ วันแหลงไปนี่ สวดบาทเดียวนี่เต็มเผาอัญญะครับพี่น้องนะครับ เว้าเรื่องพยากรณ์อากาศล่ามไปฮอดปูปลาหน้าไม้นี่นะครับธรรมดาครับการพูดกันจาสนทนา อธิบายให้พี่น้องได้ฟังกันว่ามันเป็นจังไดนะครับครับก็ ยุติการพยากรณ์อากาศนะครับก็ ฝากข่าวถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอืม เมื่อคืนนี้ก็เล่น ทำการแสดงคอนเสิร์ตมินิที่ บันฉางนะครับหน้าโรบินสันบันฉาง ก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับผู้คนก็อายะเช่นเคยครับโอ้โหน้องอุ่งอิ๋งนี่มาลัย ไม่ขาดสายครับสุดยอดนะครับนี่ หมอลำสาวน้อย นะครับ เพชร ก็คือเพชรนะครับนี่ ก็แสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ เดินทางกลับ สำนักงานนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นพายุฝนหน่อยก็ คงจะ กลับมาแสดงอีกทีก็ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับปกติว่าจะอยู่ยาวก็ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยด้วยภารกิจนะครับ ค่อยเจอกันอีกทีนะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้แหละครับยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนี่แหละครับข่าวข่าว ฝากถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับติดตามผลงานรอชมผลงาน คอนเสิร์ตมินิก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่มินินะครับพี่น้อง จัดเต็มพระเอกนางเอก มาเกือบเต็มวงเหมือนกันนะครับอืม มารถหลายคันเลยโหโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของพระเอกเข็มพระเอกวรชัยนะครับ ความสุขสนุกสนานตลอดนะครับนี่กินกาแฟแล้วก็ดื่มน้ำร้อนตามนะครับน้ำร้อนนี่จะทำให้ บำรุงเลือดนะครับพี่น้องเลือด เรา <coughs> ไม่ค่อยเดินอะไรเงี้ยดื่มน้ำร้อนมันก็จะผสมสารกระจายเส้นนะครับ กระจาย เลือดให้วิ่งสูบฉีดนะครับอย่าลืมนะครับดื่มน้ำร้อนทุกเช้าก็ยังดีนะครับ ร้อนจริงๆครับ <laughs> ร้อนจนแตะได้นิดเดียวนะครับน้ำร้อนครับน้ำร้อน ทักทายคุยกันครับพี่น้องก็ผ่านพ้นนะครับผมก็จะคุยสองสามเรื่องไปตาม ที่ได้ วิเคราะห์เจาะประเด็นมาที่สืบ มาให้พี่น้องมาได้รับทราบกัน พอสังเขปนะครับ นี่ครับคู่หูบัดดี้นะครับปลาแซ่บปากแดงกับ กาแฟสะเดิดนะครับพี่น้องฝาก ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับพี่น้องครับ <laughs> น้ำร้อน ดื่มแล้วร่างกาย สูบฉีดดีครับ เลือดคนเราต้องการน้ำร้อนเข้าไปนะครับ เอาละครับพี่น้อง วันหยุดนี้ครับขอจับพี่น้องก็ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับที่คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ส่วนสำหรับผมก็อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านพักผ่อนนะครับยัง ยังไม่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับ <laughs> รอสักครู่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในช่องผมนะครับสถานที่ท่องเที่ยว หลายๆแห่งนะครับ พาพี่น้องไปทัวร์ไปชมแน่นอนครับเดี๋ยว ใครอยากจะไปเที่ยวด้วยกับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยว จัดทัวร์เที่ยวกันให้สนุกสนานไปเลยครับกับค่าใช้จ่าย ก็มีบ้างธรรมดานะครับจัดทริปเที่ยวทัวร์หรือว่า เอฟ ซี สนใจนะครับ จะเข้ามาเล่นเข้ามาทักทาย กับผมได้นะครับคือเป็นกันเองครับบรรยากาศเป็นกันเองครับทำกินกันเอง นั่งคุยจาเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับสนุกสนานนะครับเรื่องเข้าครัวไม่ต้องห่วงครับ ผม ทำได้ไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินทางมา เที่ยว แวะหาเยี่ยมเยือนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับไปทาง เอฟ ซี ผู้ติดตามที่เข้ามาดู ในคลิปแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ครับดูแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับพี่น้อง กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องครับ